เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆน้องๆที่รักทุกคนนะครับ วันนี้ก็มีกิจกรรมดีๆมาฝากน้องๆ ขอมาว่าอยากได้ชุดเกมมิ่งนะครับ ชุดต่อเมาส์เล่นเกม ไปเสือป่าว่าจะสั่งหรือเหมามา ผมสั่งซื้อเขาไม่ทันนะครับ จริงๆมันมีอยู่ประมาณ ห้าหก ชุดเลยนะ ผมว่าจะเอามาแจกหมดเลย แต่มันมีคนที่เขาซื้อไปก่อนแล้วนะครับ ก็เลยได้มาชุดหนึ่ง แล้วก็ชุดนี้ที่ผมได้ทำคลิปไปก่อนหน้าเลย ก็คือชุดนี้มันจะเป็นคีย์บอร์ดที่มีไฟแล้วก็ต่ออุปกรณ์เข้ากับมือถือนะครับ เดี๋ยวผมลองต่อให้ดูนี่เลย อ่า นี่เลยนะครับผมก็จะมีไฟสวยๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆน้องๆและกันหรือว่าพี่ๆที่อยากจะได้ชุดนี้ไว้เล่นเกม อ่า อาร์ วี พับจี หรือว่า Free Fire ก็เล่นได้นะครับผม แล้วก็จะมีอุปกรณ์เชื่อมต่อบลูทูธตัวนี้นะครับ มันจะต้องไปโหลดแอปลงมือถือก่อนนะครับผม ก็คือมีคลิปที่ผมได้ทำไปก่อนหน้าแล้วนะครับ ใต้คลิปเลย แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวระบายความร้อน ตัวนี้มันมีเยอะนะทุกคน แต่อย่างที่ผมบอกเลยคือผมไปเหมามาไม่ทันเขา ก็คือมีคนเขาไปเหมามาก่อนนะครับ จริงๆอยากจะแจก ห้าหก ชุดเลยนะครับผม แต่ก็บังเอิญมันซื้อไม่ทันเขาก็เลยได้มาอย่างละอย่างละชุดนะครับ โอเค ก็จะเป็นตัวระบายความร้อนของมือถือนะครับ ใช้ได้ iPhone iPad นะครับผม แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น Wireless Mouse นะครับ ที่ผมไปซื้อมากับชุดคีย์บอร์ดแป้นพิมพ์นะครับ เรียกว่าทั้งหมดเนี้ยผมใช้งานประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้งเองนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นตัวต่อกับ คอมพิวเตอร์หรือว่าต่อช่อง ยู เอส บี นะครับ มีแถมถ่านมาให้ด้วยนะครับ ยังใหม่ยังสวยอยู่เลยนะครับผม เอาไว้มาต่อกับชุดคีย์บอร์ดหรือชุด gaming นี้นะครับสำหรับเพื่อนๆน้องๆที่ขอมานะครับผม กิจกรรมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ หนึ่ง คือกดไลค์คลิปนี้ สอง คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อเฟซนะครับผม แล้วก็แชร์ไปยังหน้า Facebook นะครับ ขอให้เป็นเฟซจริงๆนะเพื่อนๆน้องๆนะครับ หรือว่าพี่ๆนะครับ แค่แชร์เลยนะ ผมจะมาประกาศแจก ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้น่าจะเป็นวันหยุดหลายวันนะครับผม แล้วก็พอดีผมเองก็ไปต่างจังหวัดนะครับ ก็เลยเดี๋ยวมาแจกน่าจะเป็นวันอังคาร เย็นวันอังคารหรือว่าวันพุธนะครับผม เดี๋ยวผมประกาศแจกในชุมชนช่อง YouTube แล้วก็ เพจ Facebook แล้วกันนะครับผม ใครได้ก็ยินดีด้วยนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ